แต่เดี๋ยวเอาเรื่องคอนเสิร์ตให้จบก่อน
เออ
แล้วเดี๋ยวจะมาเรื่องเนี่ยที่ที่เฉือนแขนแล้วก็มาต่อตรงอวัยวะเพศเนี่ย
นี่เมื่อกี้เราถามหลังไมค์แล้ว
เออ
เขาตอบแบบได้ความรู้มากเลยอ่ะ
คืออ๋อรู้แล้วว่ามันอย่างนี้
เออมันเป็นอย่างนี้นี่เองเนาะ
แต่เดี๋ยวค่อยบอกอ่ะเอาเรื่อง
อืม
เรื่องซิงเกิลกับเรื่องคอนเสิร์ตกันดีกว่า
นี่เขาว่าเออ เมื่อกี้เราคุยกันว่า งานนี้เนี่ย plan ล่วงหน้าอะไรขนาดไหน
อืม
อ๋อจริงๆก็คือคือ มันมัน plan ล่วงหน้าอะไรมากไม่ได้แบบเป็นโปรเจกต์ยิ่งใหญ่มหาศาลอะไรเงี้ยมากมากไม่ได้เพราะว่า
อืม
ทุกอย่างมัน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 ต้องกำหนดตามตารางเรียนด้วย
อืม
อืม
คือมีมีคุยกันเล่นๆก่อนหน้านั้นเฉยๆตรงประมาณเดือนพฤศจิกาปีที่แล้ว ก็คือแบบคุยกันว่าแบบเนี่ยแบบมีปิดเทอมเราทำอะไรกันได้ไหมไหมครับอะไรเงี้ยเขาก็แบบเหมือนกับคิดกันขำๆว่าก็นี่ไงโปรเจกต์ระหว่างปิดเทอมทำสิอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เออแล้วก็เออ
แสดงว่าค่ายก็ต้องมั่นใจพอสมควรว่าเอ้ยฐานแฟนคลับเราแน่น
คือก็ก็เหมือนกับว่าเขาก็ดูจากยอดยอด ตามแบบยอดดาวน์โหลดยอดดาวน์โหลดหรือว่าแบบการปล่อยเพลงไปอะไรเงี้ยว่าแบบการตอบรับดีแค่ไหนเขาก็คงจะมั่นใจระดับหนึ่ง
อืมอืมอืม
แล้วเหนื่อยไหมเนี่ยโอ้ยพอเรียนเรียนก็เรียนหมอนะมันไม่ได้เรียนปกติ
อืม
อืม
เสร็จปุ๊บพอแทนช่วงปิดเทอมจะได้พักก็ต้องแบบมานั่งซ้อมคอนเสิร์ต
นี่ระหว่างเรียนเขาก็รับงาน
รับงานด้วยใช่ไหม
เขารับงานทุกอาทิตย์
<laughs> ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
อ่ะก็ไม่ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกมันก็แหมอยู่ในทำงานนี้มันก็ต้องรับอ่ะถูกไหม
ครับอืมอืม ครับ อืม
อืม
ก็เหนื่อย
เออ
วงการบันเทิงมันหายไม่ได้อ่ะ
ไหมเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อย
กินวิตามินอะไรเออไหนแนะนำหน่อยสิ
ไม่ได้กินวิตามินอะไรครับ
ไม่ได้กินเลย
ไม่ได้กินอะไร
วิตามินซีวิตามินอะไรไม่ได้กินเลยเหรอ
อ๋อวิตามินซีก็มีกินบ้างกินบ้างห้าร้อยมิลลิกรัมพันมิลลิกรัมอะไรกินเฉยๆใช่ครับอืม
อ๋อเหรอ เออ
อืม
แต่ว่า
ก็ดูแลตัวเองบ้างอะไรบ้าง
ใช่
อืมอืม
แต่ก็เหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันครับ
เหนื่อยใช่ไหม
ก็แบบไม่ได้แบบมีเวลาพักเล่นเหมือนคนอื่นอะไรเงี้ย
งั้นเดี๋ยวเขา งั้นก็บอกเขาคอนเสิร์ตก็ cancel ไปเลยฮะ
เออว่าพักไหมหรืออะไรเงี้ย
ไม่ ไม่เอาไม่เอาก็ทำทำไปก็มีความสุขไง
เออ
แม่
นี่เพราะเดอะสตาร์เก้าเขามาแล้วนะ
อ๋อใช่ครับเมื่อเพิ่งเจอกันกับเดอะสตาร์เก้า
เออ
อืม
เป็นไงบ้างรุ่นนี้สำหรับตัวเราได้ติดตามไหมฮะ
แต่ละคนหล่อสวยครับ หล่อสวยติดตามเหมือนกันครับหล่อสวยเลยแต่ละคนนะครับก็เรียกได้ว่าแทบจะเบียดกันตกงานเลยทีเดียวนะครับ
อืม
อืม เอ่อเชียร์ใครไหมฮะเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมฮะ
เออจริงๆก็ เออปีนี้ไม่ได้แบบเชียร์เฉพาะเจาะจงอะไรเงี้ยใช่ครับก็ก็ก็เชียร์รวมๆครับปีนี้
อืม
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 เฮ้ยที่มันมีกระแสว่าคุณแอบหนีไปอยู่บ้านมดดำไม่ใช่เหรอ
จริงเหรอ
เออเนี่ยจริงๆเป็นคำถามแรกๆเลยนะเนี่ย
แน่
เหรอ โอ้ my god โอ้
นี่ เนี่ย
my god
อยู่ดีผมก็ตกใจมีหน้ามดดำโผล่ขึ้นมารูปแรกเลยอันเนี้ยอ่ะนี่
ลาดพร้าวเหรอลาดพร้าวสิบแปดเหรอ
เคยไปเล่นบ้านพี่มดดำแต่ไม่ได้หนีไปอยู่คือแบบว่างๆอ่าพี่มดดำก็จะชวน
เออ
บ้านบ้านก็เป็นสวนสนุกไง
ไปกินข้าว
โอเคเออเออเออ
ไม่ใช่ ว่าว่าพี่มดดำก็จะชวนไปกินข้าวทาน
เออ
อืม
ข้าวอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบพา
เออเออ
เออ
ไปทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชวน่ไปแล้วก็เวลาไปก็จะไปขึ้นรถที่บ้านพี่มดดำ
ใช
อ๋
อืม
เออแล้วแกจะชอบแบบเปิดบ้านให้ดูว่าเนี่ยมีห้องนี้นะไอ้
อ
เออโชว์
ตกแต่งอย่างนี้นะ
อ๋อเห
โชว์
มีมีน้ำตรงน้ำตกอะไรนะที่แกทำใหม่อะฮะ
รอ
ใช
อืม
่
อ๋อ
ใช่
จอก็ฝากสวัสดีด้วยแล้วกันเพราะพวกเราก็ไม่เจอเลย
อืม <laughs> จริงไหมฮะ นี่ไง
นี่เมื่อเช้าเขาเพิ่งไปมาได้ไง
ไม่ใช่เขาไปฮ่องกง
ตื่นมาคุยอะไรอ๋อตอนวันนี้ไปฮ่องกง
เขาไปฮ่องกง
เออ
เออ
เขาชิลมากเขาไม่ได้
ฝากบอกเขาด้วยนะว่าคนที่เอไทม์คิดถึงเขาเนาะ
คิดถึง ไม่เห็นหน้าค่าตามาเป็นเดือน
<laughs> เดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขามาครับ
เออ
ดูเขา
แต่
เออ
ดูเขาชิลมากไปช้อปปิ้งที่ฮ่องกงเขาเขาบอกเสื้อผ้าที่นู่นถูก
อ๋อเหรอ อ๋
เขาบอกราคา
เออ
อ
เครื่องบินยังไม่รู้เลยอืมเขาบอกเครื่องบินเข้าไปอีก
เออนี่ไง
อ๋อ
อืม
เออนี่ไง
บอกช้อปปิ้งเสร็จแล้วกลับมาทำงานมั่ง
เออ
<laughs>
เอาว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่า
เอางี้เดี๋ยวก่อน
เอ๊ะอะไรนะ
เล่าให้ฟังบอกเมื่อเช้ายังไงนะมันเกิดอะไรขึ้นที่รายการของของคุณวูดดี้นะไหนเล่าสิ
ก็ไม่ก็เหมือนแบบตื่นเต้นก็แบบเขาเป็นรายการสดใช่ไหมฮะ
เออเออเออ เออเออเออยังไงยังไง
อืมก็แบบก็ร้องเพลงวันแรกอะไรเงี้ย
เออเออเออ
ก็ตื่นเต้นก็ร้องเนื้อผิด
เอ้าเหรอ
ไม่ได้จำเนื้อเพลงไม่ได้จำเนื้อเพลงตัวเองไม่ได้คือก่อนเข้าอ่ะ
เออเออ
ก่อนเข้าก็แบบนึกนึกเนื้อในหัวทำไมมันเนื้อมันไม่มาเนื้อไม่มา
เออเออ
อืมอืม
จะตะโกนถามพี่ทีมงานพี่ทีมงานก็ยังร้องไม่ได้
เออ
เออ
อ๋อมันใหม่จริงๆนะเออ
แล้ว Google ก็ยังไม่มีเพราะว่าเพราะ
โถ โอ
เออเอ้
ว่าเพราะว่าเพลง
อ
มันเพิ่งปล่อยวันนี้
มันใหม่
อ
ใช่ครับแล้วก็แบบ
ไง
ืม
ตายแล้วทำไงดีก็เออห้าสี่สามสองเอามาแล้วก็ต้องร้องไปเลย
คือจริงๆของพวกนี้มันต้องทำสมาธิก่อนนะเนอะแต่อย่างที่คุณบอกแหละรายการมันก็เช้าแล้วก็คุณก็ไม่ได้ร้องสดๆออกทีวีมาสัก
ใช่ ฮะ
สักพักใหญ่แล้วใช่ไหมฮะอืม
ใช่ครับใช่ก็ตื่นเต้นก็บอกเขาไปว่ารีขอโทษรีจำเนื้อไม่ได้จริงๆรีเพิ่งร้องรีตื่นเต้นครับ
แล้วตกลงร้องต่อไหมหรือว่าไม่ร้อง
ก็ก็ร้องต่อครับก็ร้องท่อนต่อไปที่จำได้ครับ
อืม
อ๋อ
อ่า
เออ
<laughs>
ก็วนๆอยู่แค่เอาที่จำได้
ก็ดี ผมว่าน่ารักดีออกเป็นสีสันนะอย่างเงี้ยดีลองร้องอยู่ปุ๊บอ้าวจำลืมเนื้อว่ะ
เออลืมเลย
มันกลัวกลัวเขาไม่รู้ว่าร้องสด
เออ
คือคือเป็นเป็นการโปรโมทอย่างหนึ่งคือแบบว่าใครอยากฟังท่อนที่หายไปให้ไปซื้อไปโหลดมา
อ๋อนี่คิดไปก่อนมันเนี่ย
อืม
ไม่คิดครับ
เขาบอกว่าคุณมีคาถานารีอุปถัมภ์จริงไหมฮะ
โอ้โหไม่มีครับไม่มีฮะ
ขอสักบทเด
ไม่มี
ฮะไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีครับไม่มี
เออแต่แฟนแฟนแฟนคลับติดแบบ
ไม่มีเลย
แฟนคลับแล้วแฟนคลับเขาน่ารักด้วยนะ
อืม
อย่างเช่นสมมุติว่าไปนั่งรอดูเงี้ย
อ่า
ฮะ
แต่คือถ้าเป็นบางงานอย่างเงี้ยบางคนหรืออะไรเงี้ยแฟนคลับเขาจะมุงวิ่งกรูสมมติศิลปินไปเนี่ย
อืม
อืม
อ่า
แฟนคลับเขาจะไปหมดอีงานก็แห้งเลยจ้ะ
อืม
อีพิธีกรก็จะยืนแห้งๆแต่แฟนคลับเขาจะรอให้แบบทุกอย่างจบ
อืมอืม ใช
อีกห่น่อยพออายุเท่าพี่เดี๋ยวพี่จะให้คาถาหนึ่ง
เออ อะไรไม่รู้
อะไรครับ
อุปถัมภ์นารี
อุ้ย
<laughs> ตอนนี้
อันนี้ตอนนี้นารีอุปถัมภ์
ตอนนี้นารีอุปถัมภ์ไปก่อนพออายุเท่าวัยพี่ปุ๊บเดี๋ยวพี่ให้คาถาเด็ดไป
โอ้โห
เหรอ เออดีดีนะ
<laughs>
ดีเดี๋ยว
อืม
ถึงว่าใช้ใช้อยู่ตอนนี้
เอาไว้ล่ะ ใช้อยู่ทุกวัน
โอเคเลยใช่ไหมฮะ
ก็
<laughs>
อ่ะ มาละให้เข้าสู่โหมดคุณหมอเลยสิ่งที่พี่อยากรู้
อะไรฮะอ๋อ
คือมันอย่างนี้คือเดี๋ยวผมขอเกริ่นนิดนึงก่อนแล้วกันนะฮะคือก่อนที่น้องจะเข้าเนี่ยเมื่อชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยเราก็เล่าเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่เขาอายุสามสิบเก้าปี
ครับ
อืม
แต่เขามีปัญหาเขาไม่มีอวัยวะเพศนะครับตอนนี้หมอก็เลยบอกว่านวัตกรรมใหม่ล่าสุดวิธีการก็คือตัดกล้ามเนื้อจากแขนเนี่ย
ฮะ
มาทำมาต่อ
ฮะ
มาเป็นอวัยวะเพศทีนี้พี่ก็เลยถกกับนุ้ยบอกว่าทีนี้เนี่ยอวัยวะเพศส่วนนั้นที่มันทำออกมาแล้วเนี่ย
อ่า
อืม
มันจะมีความรู้สึกใช้การได้เหมือนกับอวัยวะเพศปกติหรือเปล่า
อืม
ฮะ
หมอว่าไงฮะ
เอออันนี้
คุณหมออยู่ปีอะไรนะฮะคุณหมออยู่ปีอะไรนะฮะ
นี่ก็เขินตอบประชาชนเหมือนกัน
ตอบไปเลยฮะ
คือแต่ว่ามองมอง
คุณหมออยู่คุณหมออยู่ปีอะไรนะตอนนี้
ปีขึ้นปีสามครับตอนนี้
เอาขึ้นปีสาม
ได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับอวัยวะเพศหรือยังครับ
ตอนนี้คือผ่า
เรียนเรื่องระบบเรียนอนาโตมีแล้ว
อ๋อครับ
อ๋อเออ
แต่ว่าคือคนฟังก็ฟังเป็นการแพทย์แล้วกันนะฮะ
อ่า
เออการแพทย์สิการแพทย์สิ
อ่าทางการแพทย์เออนั่นแหละ
ก็ก็คือเหมือนตรงนั้นเวลาจะใช้งานมันเกิดจากการแบบที่ เลือดเข้ามาคลั่งถูกไหมฮะก็เลย
อ๋อ
ใช่
ทำทำให้มัน
คือเลือดสูบฉีดขึ้นมาอย่างนั้นนะ
สูบฉีดเข้ามาทำให้มันใช้งานได้
เออ
ก็คือ
อ๋อ
ระบบระบบของมันคือจะเป็นแบบเหมือนแบบฟองน้ำอะไรเงี้ยที่แบบสมมติว่าตอนแรกก็จะยบยวบใช่ไหมฮะแต่พอมีน้ำเข้ามาปุ๊บมันก็จะแบบ
อืม
โป่งออกได้อะไรเงี้ย
อ๋
อืม
เออแต่ว่าอันนี้กล้ามเนื้อเราทำอย่างนั้นไม่ได้
อ เออฟังฟังอย่างเดียวอาจจะไม่เข้าใจสาธิตหน่อยได้ไหมฮะ
กล้ามเนื้อแขนทำอย่างนั้นไม่ได้ ไม่ไม่ได้ เอ๊ะอันนี้เข้าขั้นเข้าขั้นอนาจารเลยเหรอฮะเข้าขั้นอนาจารบอกว่าให้มองเป็นการแพทย์ไง
โอเคอ่ะแล้วไงต่อเชิญ
แต่กล้ามเนื้อแขนเรามันมันอย่างนั้นไม่ได้มันทำฟังก์ชันนั้นไม่ได้มันก็อาจจะทดแทนในส่วนที่ว่าเอออาจจะมีรูปร่างขึ้นมาเหมือนกันหรืออาจจะเขาอาจจะเก่งมากจนสามารถทำท่อปัสสาวะได้ให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อืม อืม แต่ว่าไอ้เลือดเข้าไปสูบฉีดนี่ยาก
นะครับ อันนั้นอันนั้นอันนั้นน่าจะไม่ได้เลยน่าอาจจะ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 ทำเป็นอย่างอื่นแทน
อืม ถ้างั้นก็เป็นเอ่อเคสเดียวกับที่น้องนุ้ยบอก
ครับ
ใช้เป็นกดเติมลม
ปั๊มเอา
ไม่ไม่
ปั๊มลมอ่ะจริงๆเวลา
เอาอย่างนี้จริงเหรอ
ปั๊มน้ำเข้าไปไง
เวลาผู้ผู้หญิงไงเวลาเขานี่ผมไม่ทราบนะเวลาผู้หญิงทอมเนี่ยขอโทษนะฮะเวลาเขาแปลงเพศเนี่ยเขาเขาต้องก่อนใช้งานเขาต้องปั๊มลมก่อนนะ
ฮะ ครับครับ อ๋อเออเคยได้ยินนะ อ๋อ
อืมปับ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 อะไรว่า
อืม เขาปั๊มตรงอัณฑะฮะ
อ๋อ
แล้วนี่ปั๊มมาข้างหลังเลย
ปั๊มตรงอัณฑะพี่เขาจะมีจุด
ไม่แล้วปั๊ม
เก็บน้ำอยู่ใน
อ๋อ
ปั๊มลมแล้วแบบ
ถุงตรงนั้น
อะไรเชื้อโรคฝุ่นละอองไม่เข้าไปเห
ไม่ไม่
อ๋อมัน
รอ
ไม่มันจะอยู่ของเขาเลยมันจะ
อยู่อ๋อเออใช่มันอยู่ข้างใน
เอาอยู่ข้างในเลยนะฮะ
อยู่ของเขาเลย
คือคือขอโทษนะครับ
เหมือนแบบมีปุ่มบีบเนี้ยฮะ
อ่าใช่
อ่ะ
แล้วก็นอกจากปั๊มแล้วจะมีระบบบีบเป็นแบบว่า
บีบออกได้ไหมฮะ
ปล่อยออก
อ่าปล่อยออก
แล้วไปพองที่ไหนแทน
ไม่มันมันก็ออกมาเหมือนนี่ไงเหมือนเราเติมลมยางไง
เอออารมณ์นั้น
เราก็ดันนิดนึง <laughs> กดมันก็ฟร
มันีมีทั้งแบบปั๊มซึ่งแบบแบบปั๊มดูดูแบบดูป่าเถื่อนพอสมควรเพราะมันต้องรีดรีดรีดเข้าไปเนอะออกมาแต่อีกแบบนึงที่เป็นแบบระบบระบบแบบอัตโนมัติเนี่ยกดปืนมันก็จะมาเอง
ยางจะออก เออว่ะ เป็นไฮดรอลิกเหรอ เห็นไหมวิวัฒนาการสมัยนี้มันสุดยอดจริงนะเออ
นี่คุณร้องเรียนอีกกี่ปีเนี่ย
เหลือเหลืออีกสี่ปีครับตอนนี้ขึ้นเหลือปีสามปีสี่ปีห้าปีหกอีกสี่ปี
หอ
หมอนี่มันต้องเรียนหกปีเนาะ
ไม่รวม specialist
แล้วคุณคิดว่า specialist จะมาทำอะไรดีเอ่ย
ก็คงด้าน skin อะไรอย่างงี้มั้งครับอืม
จะเป็น skin ดีกว่านะ
เอาตกลงเป็น skin แล้วนะ
ก็ต้องต้องลองต้องลองต้องลองเรียนปีสี่ปีห้าปีหกดูก่อน
แต่ว่าโอกาสที่จะพบปะกับคนเยอะๆแฟนคลับเยอะมันก็ต้องหมอ
ครับ
skin หรือเปล่า
เออหมอผิวนี่ไง
ใช่ไหมถ้าเกิดคุณจะเป็นหมอมะเร็งคนคนคงไม่อยากมาหาคุณเท่าไหร่หรอกถ้าเป็น skin เออ
อืม อ้าว
ก็บอกแล้วว่าให้นี่ไงทำนี่ไงหมอสู
มากันบ่อย
อ๋อพบปะกับแฟนคลับผู้หญิงได้หมดเลย
ๆอืม
อืม
ไม่ไหวมั้ง
เหมือนที่เราเคยบอกว่าไม่ต้องมีอะไรคลินิก
อืมนี่ขยัน
มีขายอย่าง อันเดียวก็รอดแล้วลูกค้าเข้าแน่นไปหมด
ไม่นะไม่นะขอเป็นดูแลผิวพรรณดีกว่านะ แบบ
นี่ลิศ
ครับ
คอนเสิร์ตไม่ต้องจัดเลยนะ
ทำไมฮะ
มีแค่ขายอย่างเนี่ย
โอ้ ย ไม่ได้
สบายเลยนะ
นี่ไม่ต้องเปลืองทีมงานด้วย
เออ
อ๋อ
คุณ
ใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องอะไรเลยไม่ต้อง
คิวเต็มแน่นตลอดนะ
เออ ไม่ได้ไม่ได้ครับแหม นี่เราบอกว่าเราจะคุยกันทางการแพทย์ไม่ใช่เหรอ
ทางการแพทย์สิ
ทำไมมันไปอย่างเงี้ยฮะ
เอ้า
มันไปแต่ปั๊มลมแล้วนะ
นี่ไปไหน ไปถึงไหนละ
ตั้งแต่ปั๊มลมแล้วเนี่ย
เอาเหรอเราพูด
มันไม่ใช่แล้วนะฮะเนี่ย
ทางการแพทย์นี่คุณได้ตรวจสุขภาพเอ่อที่บริษัทเรายังแล้วยังอ่ะมี
เออ เออ
ไม่ได้ตรวจครับ
ไหม ไม่ได้ตรวจใช่ไหม
ใช่แต่ของฤทธิ์แบบเวลาเข้าเข้าเรียนแพทย์เขาต้องให้ตรวจอยู่แล้วทุกอย่างต้องผ่าน
นะ อ๋อเหรอ
จะพูดเรื่องพยาบาลอีกวะเนี่ย
ใช่ครับ
น่าเสียดาย
ทุกอย่างต้อง ทำไมฮะ
น่าเสียดายนี่ต้นหอมก็มาตรวจ
อะไร
ต้นหอมก็มาตรวจนี่ขึ้นขาอย่างตรวจภายใน
อะไรอะไรอะไร เออ เออเออ
อ๋อต้องตรวจขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
อ๋อเขามี ผู้หญิงมีระบบตรวจภายในเขามีหลายคนตรวจแล้ว
ผมชอบเออเออเออ
ของต้นหอมนี่เขาใช้อย่างนี้เลยนะ
อ๋อ
เออฮะ
พอใช้ครีมปากเขาไปเปิดปุ๊บนี่เขาใช้สายยางแล้วเปิดน้ำแรงๆแล้วฉีดเลยนะ
อีนี่แอล อีดีอีนี่ แอล อีดี
ไม่ได้ล้างเครื่องใน โอ้ย ผมขอโทษแทนคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับคุณผู้ฟังทั้งหลายผมขอโทษครับ
ไม่แล้วฉันเห็นภาพนี้
ผมขอโทษแทนพิธีกรทั้งสอง
แล้วคือเพิ่งทำงานต้นหอมวันวันเสาร์อะที่แกไม่มาคิดถึงสภาพ
ขอมาตรวจปกติก่อน
เฮ้ย
สายยางฉีด
พอแล้วพอแล้ว
แม่ไม่เอาเครื่องดูดฝุ่นมาด้วยล่ะ
โอ้ย
อ้าวเธอทำไมเธอไม่เข้าวิชาการล่ะ
เอา
เออ
นั่นไงฮะมันไปแต่
ทำไมเธอมาเอาเครื่องดูดฝุ่นน่ะ
แหมชอบก็บอกเถอะไม่ ไม่ต้องมาแบบแหมพี่
แต่จรรยาบรรณแพทย์อะเนาะเออ
เออใช่ใช่
อืมเขาแบบไม่มีการแบบว่า
อืมอืม
แบบเห็นแล้วไปเมาส์มอยกันนะไม่มีนะฮะก็ต้องเป็น
อืม
เหรอ
ความลับระหว่างแพทย์และคนไข้
ปกติฟังมาก็จากแพทย์ทั้งนั้นอะ
เอาเหรอ <laughs> ไม่ไม่ได้ไม่ได้จรรยาบรรณแพทย์ต้องอยู่ที่แพทย์และคนไข้เท่านั้น
เออจรรยาบรรณแพทย์มีอะไรบ้างอ่ะ
อ๋อเออเออเออ
ก็ก็คืออย่างเช่นแบบสมมุติว่าอ่าพี่นุ้ยเป็นเป็นโรคร้ายแรงมา
อืม
อ่าแล้วเราก็มาหาฤทธิ์อย่างเงี้ย
อืม อืม
ฤทธิ์ก็ต้องเก็บความลับไว้ว่า เรารู้กันสองคนสิ่งที่พี่นุ้ยมาปรึกษา
อืม
เอาแล้วอีกที่ดาราเขาเมาส์ว่าเออเนี่ยไปตรวจโรคไปตรวจโรค เอช ไอ วี มาแล้วเป็นอุ้ยอย่างนี้ก็ไม่
อ่ะแล้วนี่ใครเมาเหรอฮะ
อันนี้พยพ
อันนี้ผมก็ไม่ทราบ
ก็ไม่รู้ไง
มันก็ต้องหลุด
พยาบาลพยาบาล
ก็
มาจาก
ก็คงไม่ใช่แบบหมอเป็นคนมาพูดเองหรอกมั้งแบบอุ้ยมีคนนี้มาอย่างเงี้ยอืม
แต่ว่าเออแต่ว่านิดนึงนะเวลาปกติเวลาเขาไปตรวจที่หมอเนี่ยทุกครั้งเนี่ยจะมีพยาบาลอยู่ยืนอยู่
ฮะ อ๋อ
ใช่ใช่
ข้างๆบางทีหมอถามอะไรมากเราก็ไม่กล้าบอกเนาะ
มันคือกฎหมายนะ
ฮะ
ก็อยากบอกอยากบอกหมอคนเดียวบางที
ไม่แต่เราเราบอกได้นะเราขอความเป็นส่วนตัวได้
อ๋อเหรอ
เอาบอกเชิญพยาบาลแป๊บ
เราสามารถขอความ
แต่มันเป็น
ใช่แบบ
นึงนะครับ
กฎหมายถูกไหมที่ต้องมีพยาบาลเข้ามาอยู่ด้วย
มันเป็นมันเป็นสิทธิ์ของเรา
อ๋อ
มันเป็นสิทธิ์ของเราที่เราอยากจะให้แค่หมอรู้คนเดียว
อ๋อที่เขา
อืม
ใช่ไหมฮะ
มาคือเขามาช่วยเฉยๆใช่ไหมล่ะ
ก็เรา
เขามาอย่างเช่นมีคุณหมอผู้ชายคนไข้ผู้หญิง
เออเออ
แล้วเดี๋ยวคุณหมอก็จะแบบว่า อะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้เขาก็เลยต้องมีพยาบาลเข้ามายืนดูแลคนนึง
อ๋อ
อ่าเผื่อแบบต้องการความช่วยเหลือหรือว่าอาจจะต้องไปทำอะไรแบบเล็กๆน้อยๆช่วยหมออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยต้องมีมาช่วยเหลือแล้วแต่เราบอกเขาได้ว่าแบบ
อันนี้ก็ตามที่เขา อืม
ไม่แต่มันทีนี้มันก็จะดูเป็นพยาบาลก็จะกลายเป็นอืมเรื่องอะไรวะก็ยิ่งอยากรู้เข้าไป
เรา
เออ
ใหญ่ไง
ไม่หรอกมั้งมันก็อาจจะเป็นปกติหรือเปล่าที่แบบบางคนอาจจะอืมก็จะแบบ
เหรอ
นะ
ขอ
เฮ้ย
โทษครับเชิญนิดนึงอะไรเงี้ย
คิดถึงซึ้งป่ะไหม
เออเราเราเรามาทำอะไรอ่ะวันเนี้ย
งั้นต้องเบรกก่อนเบรกก่อนเดี๋ยวเบรกหน้าให้เต็มเต็มให้เต็มเต็มให้โปรโมทแบบทั้ง
อ่า
ได้ครับ
คอนเสิร์ตแล้วก็
โอเคเลยครับ
เออ
ซิงเกิลนี้เต็มเต็มอีกทีหนึ่งนะ
โอเค
แม่
ฮะ
ครับ
ครับ
ninety-four E F M.
แฉ แต่เช้า